ดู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 
โอ้อ้วนมาก
ดูตีตัวเอง
เรามาดูรีแอคของพ่อลูกเมื่อดูคลิปตลกกันนะคะ คุณพ่อลูกดก ก็ต้องมีเวลาให้ลูกให้เมียด้วยนะ
วัวไม่ไหว โอ้
อันนี้อย่างชอบอ่ะ มันต้องตก
คลิปนี้เหมือน
เอาแตงกวาถือดิลูก
หมุนสองวิ
หัวที่เห็นตูดด้วย
ตกมาแล้ว